สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ และที่นี่คือแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเป็นทุนธรรมชาติในชุมชน นั่นก็คือน้ำตกธาราวรินทร์ดูแลโดยอบต น้ำตก ตรงนี้แหละครับ ผมจะบอกว่าถ้าท่านมาเนี่ยท่านไปที่ไหนจะเห็นบ่อน้ำมรกตที่เขียวใส อาจจะแค่บ่อเดียว แต่ที่นี่มีเป็นโอ้โห ร่วมสิบบ่อ แล้วไปอีกเดินขึ้นไปอีกเนี่ยจะเจอน้ำตกใหญ่ๆ มันจะกระชากใจ แล้วมันจะ virgin มาก โอโซนนี่สูดเต็มปอด แล้วอย่างนี้ท่านจะไม่มาเนี่ยได้ยังไงล่ะครับ แต่ถ้าท่านมาแล้วตักตวงสิ่งที่เป็นมนต์เสน่ห์ virgin มากๆ จากธรรมชาติที่มอบให้ เรามาเก็บความสุขไปครับ แล้วก็มาฟื้นฟูพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ให้เขามีเรี่ยวแรงแข็งแรงในการบริหารจัดการชุมชน เรื่องของการท่องเที่ยว มอบความสุขให้กับชาวโลกครับ ที่นี่น้ำตก
เอาเลยครับ
ธาราวรินทร์สุดยอดพื้นถิ่นที่
เอาใหม่
มีมนต์เสน่ห์
มือลงสวยใสสดชื่นเย่